สวัสดีครับ
ดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง HOBBY BREAK Podcast ช่วงพิเศษนะฮะ แน่นอนว่าตามกระแส
อืม
ก็คือเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหนัง Shin Kamen Rider นะครับผม วันนี้ก็จะมี
ครับ
พี่ก้าแล้วก็นินจานะครับ จากช่อง Z Channel นะครับ
สวัสดีครับปกติไม่ค่อยมีคนแนะนำช่องให้ครับก็เขิน
ครับผมไปติดตามได้ครับ มาเข้าเรื่องกันเถอะ ก็ช่วงแรกจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร non spoil นะครับ ก็คือจะไม่มีการ spoil เนื้อหานะครับ ก่อนอื่นผมขอเปิดตัวก่อนเลยว่าผมยังไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าก็จะมาเป็นพิธีกรแล้วเป็นผู้ดำเนินรายการที่ดีนะฮะ ก็ฝากหน้าที่ไว้กับพี่ก้าแล้วก็นินจานะครับ อยากจะแนะนำอะไรยังไงช่วงแรกไม่ spoil นะห้าม spoil เนื้อหานะสำหรับคนที่ฟังเขายังแบบยังไม่ได้ไปดูนะ แต่ก็ยังลังเลว่าเฮ้ยจะไปดูดีป่ะวะ เห็นรีวิวว่ามันก็มีรีวิวทั้งดีแล้วก็ไม่ดี คือส่วนใหญ่เท่าที่ไปอ่านรีวิวมาก็จะไม่ค่อยเจอตรงกลางเท่าไหร่ คือคนก็จะชอบก็คือจะชอบ ส่วนไม่ชอบก็จะติไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
เริ่มจากพี่ก้าก็ได้ พี่ก้ากับนินจา เดี๋ยวนินจาตามทีหลังก็ได้ พี่ก้าก่อนก็ได้
ออกตัวก่อนนะว่าไม่ใช่แฟนอันโนะแล้วก็หนังของคุณอันโนะเนี่ยไอ้สี่ชินเนี่ยก็ดูไปแค่3เพราะว่าเราไม่ใช่แฟนอีวานเราก็เลยแบบดูแค่ก็อดซิลล่าอุลตร้าแมนไรเดอร์นะฮะซึ่งไรเดอร์อันนี้ออกตัวก่อนขอบคุณเด็กซ์นะครับที่ให้ตั๋วมาดูนะครับขอบคุณมากส่วนตัวเนี่ยขอเทียบกับชินอุลตร้าแมนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะและไอ้ตัวชินอุลตร้าแมนเนี่ยเขาก็มีคนพูดกันค่อนข้างที่จะเยอะว่าทำมาเพื่อ service fanboy อุลตร้าแมนอะไรอย่างงี้นะซึ่งพอเราดูอันเนี้ยด้วยความที่เราอ่ะเป็นแฟนไรเดอร์ใช่ป่ะเราดูเราก็แบบเราก็รู้สึกว้าวอ่ะถึงแม้ว่ามันจะแบบว้าวไม่หมดนะมันก็จะมีที่แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ตะขิดตะขวงใจมันก็มีแหละแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าว้าวชอบแล้วก็ชอบค่อนข้างไปทางมากชอบหลายๆอย่างในนั้นนะรู้สึกว่าแม่คำว่า service fan มันเป็นอย่างนี้เองหนอแต่ว่าพอเราออกมาเราก็อ่านที่เขารีวิวกันหรือว่าเขาวิจารณ์กันนะในส่วนของคนที่เขาไม่ชอบเนี่ยซึ่งแบบพอเราไปอ่านเหตุผลที่เขาไม่ชอบปุ๊บเราก็แบบเราก็พอเข้าใจได้เราก็พอเข้าใจได้แล้วก็ยิ่งแบบว่าตอกย้ำชัดเจนเลยว่าเขาทำมาเพื่อ service fanboy จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะไปดูน่าจะต้องทำการบ้านแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่ทำการบ้านก็น่าจะมีการงงๆแล้วก็เกิดคำถามขึ้นหลายๆคำถามอย่างที่คนที่เขารีวิวแล้วว่าแบบไม่ชอบเรื่องนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะมีโดยส่วนตัวตอนแรกเราก็นึกว่าไอ้ที่เรารู้ๆมาเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วปรากฏว่าไม่หมดเว้ยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะดูเนี่ยมันจะมีมังงะที่เพิ่งออกมานะที่ชื่ออะไรไอ้ช็อกเกอร์ไซส์อะไรนะต้องไปอ่านอันนั้นเพิ่มแต่ว่ากูไม่ได้อ่านแต่ไม่ได้อ่านถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีเลยไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจกับการปรากฏตัวของตัวละครที่เราไม่ได้รู้จักอ่ะไม่ได้รู้สึกเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันคือการทำใหม่เพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วแหละมันต้องมีอะไรที่แบบที่มันแปลกออกไปอะนะแล้วก็เรื่องของระบบเสียงอันเนี้ยแนะนำว่าควรจะดูในโรงเพราะว่าเสียงมันแบบว่า เสียงมันฟิวฟิวดีจังเลยอะถ้าดูที่บ้านคงจะไม่ได้ฟิวขนาดนี้นะ
ความหมายคือสมมุติว่าคนที่แบบไม่เคยดูเลยอะสมมติเอายกตัวอย่างแบบคนพาแฟนไปดูอย่างเงี้ยแฟนส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ได้ดูมดแดงหรอกก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องว่างั้น
เขาค่อนข้างจะเกริ่นที่มาสั้นซึ่งไอคนที่มันรู้อยู่แล้วว่าตัวละครตัวนี้คืออะไรมันไม่มีปัญหาไงแต่ว่าถ้าคนที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยอาจจะสงสัยไอ้นี่คือใครไอ้นี่มายังไงแล้วไอ้นี่มันยังไงอะไรยังไงประมาณเนี้ย
ออกมาอาจจะแบบงงๆแล้วมีคำถามในหัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คำถามอาจจะเยอะก็ได้คำถามอาจจะเยอะก็ได้คือบทพูดแม่งเยอะจริงๆมึงแล้วแบบบทพูดมันเยอะแล้วมันจะมีศัพท์แสงอะไรบางอย่างที่กูก็เพิ่งเคยเจอเนี่ยแหละเหมือนกัน
ในมุมของพี่ก้าก็คือว่ามันเป็นหนังสำหรับ fanboy อ่ะแล้วส่วนที่ชอบไม่ชอบยังไงก็เดี๋ยวไปคุยกันใน spoil แล้วกันแล้วนินจาว่าไงนินจาไงสำหรับอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังไม่ดูบ้าง
สำหรับผมผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้อะครับมันไม่ใช่หนังที่แย่นะแต่ว่ามันไม่ใช่หนังที่เหมาะกับทุกคนนะฮะมันจะต้องมีคนไม่ชอบแน่ๆครับอย่างน้อยก็คือเรื่องของวิธีการเล่าแล้วก็เรื่องของวิธีการใช้มุมกล้องวิธีการตัดต่อพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแบบว่าไปทางสไตล์เฉพาะของผู้กำกับเขาอะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับทุกผลงานที่ผ่านมาทุกผลงานที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมันไม่ได้แบบตัดแบบสุดขนาดเนี้ยครับเล่าแบบอะไรสุดขนาดนี้มันก็เลยจะค่อนข้างจะเข้าใจยากดูยากสำหรับคนทั่วไปครับสำหรับผมรู้สึกอย่างนั้นนะฮะขนาดผมตอนแรกคือผมไปดูมาทั้งหมดมันสี่รอบอะฮะตอนแรกคือผมรู้สึกไปทางไม่ชอบไปซ้ำแต่ว่ามันเริ่มมารู้สึกชอบตอนดูรอบสองแล้วก็เหมือนกับพอมันรู้แล้วว่ามันจะต้องมารับมือกับเจอกับการตัดต่อแบบนี้การใช้มุมกล้องแบบนี้อะไรแบบเนี้ยฮะมันกลายเป็นว่าพอมาดูรอบหลังๆอะมันได้ไปเก็บอย่างตรงอื่นนะฮะเพราะเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็ได้ไปเก็บรายละเอียดตรงอื่นแล้วมันก็รู้สึกชอบมากขึ้นถ้าแนะนำก็จริงๆก็ยังแนะนำให้คนไปดูในโรงนะเพราะว่านานๆทีเขาจะแบบว่ามีพวกหนังญี่ปุ่นที่ได้ฉายในไทยอะไรแบบเนี้ยฮะ
แล้วนินจาคิดเหมือนพี่ก้าไหมว่าต้องแบบเป็น fanboy หรือว่าใครก็ได้ดูได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นแฟนนะครับยังไงก็ชอบเพราะว่าเขาทำพวกซีนของไรเดอร์ออกมาได้ดีมากแบบว่าทุกซีนที่มีไรเดอร์ออกมาสำหรับผมมันเท่มากดูแล้วขนลุกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่แฟนไรเดอร์เนี่ยแบบไม่รู้จักเลยไม่เคยดูอะไรมาก่อนอย่างเงี้ยไปดูน่าจะอะไรอ่ะทำไมอ่ะอะไรเงี้ยครับน่าจะมีคำถามกับมันเยอะ
คือแบบเฮ้ยทำไมมันดูแบบเก่าๆเสียวๆอย่างงี้ป่ะแบบเหมือนกับยุคเก่าๆที่เรากลับไปดูในแบบ
ใช่ใช่
V1 ตั้งแต่แรกๆเงี้ย
ตรง ใช่ครับมันตรงนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งมันจะมีจุดที่อ้างอิงจากโชวะเยอะแล้วมันก็จะแบบถ้าเกิดคนไม่รู้เลยมันก็จะดูแบบว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันคงเป็นอารมณ์เหมือนตอนที่ตัดโอโตคุแล้วต้องไปหา footage เก่าๆอ่ะแล้วก็แบบตลกอ่ะคือแบบเฮ้ยตอนเด็กเราดูเฮ้ยเราไม่ติดอะไรเลยเหรอวะอะไรเงี้ย
อันนี้อ่ะยกตัวอย่างซีนหนึ่งอันนี้มันมีปล่อยออกมาแล้วในซีนตอนแรกที่สู้กับมนุษย์แมงมุมแล้วมันจะมีพวกกิกกี้ฮะแล้ว
อืม
กิกกี้เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าการพยายามอิงจากของเดิมอะที่กิกกี้มันต้องออกมาแบบยืนเรียงหน้ากระดานฟิวกางแขนแล้วก็เข้าไปโอบล้อมอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยถ้าแบบ
เออเออ
<laughs> นึกออกใช่ไหมมันคือแบบมันคือเอาอะไรอย่างนั้นอะซึ่งแบบถ้าคนสมัยใหม่ก็โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยคนปิดตัวบ้าแล้วมันต้องมาอย่างนี้โคตรเชยเลยแต่ว่าไอ้สำหรับเราก็แบบเอ้ยโอ้โห
เออเออ
มันได้ feel เก่าๆอ่ะได้กลิ่นกับความเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์โน้ตนี่คือแบบแกก็แบบสนองนี้ตัวเองนะคือแกก็เป็นแฟนคลับไรเดอร์อยู่แล้วไงก็คงแบบ
เออ
กูดูมาอย่างเงี้ยกูก็จะทำมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
ผมไปดูเบื้องหลังมาครับเขามีสารคดีเบื้องหลังดูแล้วแบบว่าจะรู้เลยว่าแกขนาดไหนอะครับแม้กระทั่งเส้นสีขาวข้างๆตัวไรเดอร์สองอะฮะแกก็จะต้องแบบว่าให้ได้ขนาดเป๊ะเท่ากับต้นฉบับนะห้ามเกินห้ามขาดไปกว่านั้นนะอะไรเงี้ยครับ
เออ โอ้
<laughs>
แบบวัดขนาดแถบอะนะ
ใช่ครับคือเขาบอกว่าตอนสมัยนั้นมันใช้เป็นเทปกาวอะครับแปะเขาก็เลยต้องอิงตามขนาดเทปกาวว่ามันจะต้องขนาดเท่านี้เท่านั้นนะ
สุดสุดเดี๋ยวให้พี่ก้ากับนินจาสรุปคะแนนเอาให้แล้วกันว่าเรื่องนี้ให้คะแนนเท่าไหร่เริ่มจากพี่ก้าก่อน
ให้ลำเอียงเลยนะอันนี้ให้แบบเชียร์สุดๆในฐานะ fanboy เลยนะให้7
7 เต็ม 10
เออ
โอ้ยจริงไหมเนี่ยโอ้โหนึกว่าพี่ก้าจะแบบ
ก็บอกแล้วว่าให้แบบลำเอียงสุดๆเลยให้แบบลำเอียงเลย
เอาถ้าไม่ใช่ fanboy อะ
ถ้าไม่ใช่ fanboy เอาไป5 ครึ่งถึง6พอ
เฮ้ย ไอ้นี่หักมุมมาเนี่ย หักมุมมาเนี่ย สรุปควรดูไหมเนี่ย สรุปควรดูไหม
ควรก็ถ้าชอบไรเดอร์อ่ะควรดูแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้รู้จักมักจีจะไปดูตามกระแสอ่ะก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง
ก็คืออาจจะไม่ชอบเลยแหละว่างั้น
เป็นไปได้เป็นไปได้
เดี๋ยวส่วนชอบไม่ชอบยังไงเดี๋ยวไปฟังตอนข้างหลัง spoil แล้วกันนินจาให้คะแนนเท่าไหร่คนที่ดูมา4รอบน่ะ4รอบเลยนะเว้ยแล้วก็ไปดูที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะโอ้โหไม่ธรรมดา
ผมให้คะแนนไว้สองแบบตอนผมรีวิวลงช่องตัวเองอะครับคือแบบคนธรรมดาที่ดูหนังทั่วไปผมให้6เต็ม10แต่ถ้าแบบแฟนผมให้8เต็ม10
อ่ะ นี่ โอ้โหมีบารมีขึ้นมาหน่อย
<laughs> กูก็แฟนกูก็ให้7ไงกูก็ให้ตั้ง7
ไม่แต่นินจาเป็นแฟนอาจารย์อาโนะด้วยไง
เออเออใช่กูไม่ได้เป็นแฟนอันโนะกูก็อาจจะไม่ได้เข้าใจถึงวิธีการกระบวนการเขาอะ
สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็รีบไปดูนะเพราะไม่มั่นใจว่าออกโรงวันอะไรหน้าที่เราถ่ายนี่มันเพิ่งเข้าเลยนี่เพิ่งเข้าหมาดๆเลย
เข้าวันที่24พฤษภา
ยังไงก็ไปสนับสนุนนะฮะรู้สึกว่าญี่ปุ่นนี่ยอดถล่มทลายแล้วนะทะลุไปกี่ล้านแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
ผมเห็นคนญี่ปุ่นนะไปดูกัน20รอบอะมีคนหนึ่งที่แบบตาตึงผมมากเลยคือไปดู60รอบอะ
อันนั้นแม่งดูทำคอนเทนต์แล้วมั้ง <laughs> แม่งดูไปท่องบทไปได้แล้วอะ
น่าจะจำบทได้แล้วครับ
สุดยอดอะ
เดี๋ยวมันเข้ามีนาใช่ป่ะเมษาพฤษภาโอ้2 เดือนนี่แสดงว่าดูวันละรอบ
น่าจะอย่างนั้นนะหรืออาจจะวันละหลายรอบก็ได้
สุดยอดอะ เชี่ย
แม่งทำงานอยู่ในโรงหนังชัวร์เลย อาจจะเป็นเจ้าของโรงหนังอ่ะ
อ๋อไปยืนดูข้างๆประตูแล้วก็นับละหนึ่งรอบ
เออหรือไม่ก็นี่เป็นคนฉายหนังเป็นคนฉายหนัง
อ๋อ
คือญี่ปุ่นมันจะมีของที่ระลึกอะครับเวลาไปดูแบบว่าเป็นพวกการ์ดพวกอะไรพวกเนี้ยฮะช่วงที่มันเป็นการ์ดเขาก็จะแบบสุ่มได้ดูรอบได้คนละสองใบเป็นการ์ดตัวละครจากในเรื่องบางคนแบบว่ามาโชว์ให้ดูแบบมีการ์ดเป็นปึกอะครับ
อ๋อ
<laughs> แปลว่าต้องไปดูหลายรอบมากอะไรเงี้ย
โอ้โห ดีนะเขาได้ของนู่นของนี่ด้วยเอาเป็นว่าก็ไปสนับสนุนครับเผื่ออาจารย์อโนเขาอยากจะทำเป็นแบบเป็นชินโชวะอะไรเงี้ยอาจจะเท่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเข้าสู่ช่วง spoil นะฮะใครที่ยังไม่อยากโดน spoil อยากไปดูหนังก่อนก็กดหยุดก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยกลับมาฟังนะฮะ
ครับ